สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Toyota Altis นะครับตัวนี้น่าจะเป็นโฉมเก่านะครับ แต่เป็นสเปค5รู100เหมือนกันนะครับ วันนี้พามาให้ชมกับตัวล้อ CE 28 นะครับรัดด้วยยาง 20545 17 นะครับ เดี๋ยวตัวล้อเดี๋ยวผมจะไปเจาะจงใกล้ๆนะ ตอนนี้ผมให้ดูทรงรอบคันก่อนเลยนะครับคันนี้จัดทรงด้วย สปริงโหลด Silver เรียบร้อยแล้วนะครับลงมา 1.5 นิ้ว โหลดเรียบร้อยนะครับคันนี้แล้วก็ข้างหลังเนี่ยผมบรรทุกของไปแล้วนะครับมันน่าจะ ตูดมันน่าจะลงมานิดนึงแล้วก็อัดน้ำมันโช้คใหม่ด้วยนะครับ อัดน้ำมันใหม่เปลี่ยนตัวกันกระแทกโช้คใหม่นะครับ ล้อตัวนี้ไม่ล้นเลยนะครับเป็นสเปคขอบ17นะครับกว้าง8ออฟ35นะครับ สวยมากๆเลยนะ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ CE 28 นะครับขอบ17กว้าง8ออฟ35เป็นงาน Yusta นะครับรัดด้วยยางไทย Goodride 205 45 17นะครับ สเปคนี้เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ5รู100นะครับ สังเกตได้ว่าใส่น็อตตัวใหญ่ได้เลยนะครับไม่ต้องใส่ตัวโปรเจกต์มิลด้วยนะครับเป็นน็อตตรงรุ่น5รู100เลยนะครับ ล้อก็จะเป็นสีน้ำตาลไหมธรรมดาเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลยิงทรายแล้วก็ขอบจะเป็นขอบไดนะครับ รัดด้วยยางไทย Goodride นะครับเป็นยางรุ่น Z107 นะครับตัวใหม่ล่าสุดนิ่มแล้วก็เงียบมากๆเลยนะครับ ลายก็จะเป็นประมาณนี้205นะครับ45 17ตัวนี้จะมีริมกาดป้องกันขอบล้อนะครับแต่เผอิญว่าตัวนี้ล้อเป็นกว้าง8นะ มันเลยทำให้ล้อตัวยางเนี่ยออกมาอมไม่เต็มที่นะครับมันก็เลยจะเป็นทรงประมาณนี้ดึงนิดนิดนึงนะครับลูกค้าอยากได้ทรงดึงนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากได้หนานิดนึงก็ใส่215แล้วกันนะครับ215 45 17สวยมากๆเลยนะครับ ล้อยางชุดนี้ 21,500 บาทนะครับ แล้วก็สปริงโหลดอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับเป็นของ Silver นะครับ คันนี้ทำการอัดน้ำมันใหม่หน้าหลัง 3,000 บาทด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางกันกระแทกหน้าหลัง 1,000 บาทเป็น 4,000 บาทนะครับ สวยมากๆเลยนะ ข้างหน้าจะเป็นทรงประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอานิ้วมือสอดไปนะครับ อันนี้เป็นแบบโหลดด้วยสปริงโหลดแล้วนะครับ สอดได้ประมาณ2นิ้วมือนะ เอาจริงๆก็2นิ้วมือ หรือไม่ก็ นิ้วครึ่งก็นิ้วมือครึ่งก็สอดได้นะครับ ส่วนด้านหลังอันนี้ผมบรรทุกของไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองสอดดู ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นมันไม่ใช่เป็นค่าที่แท้จริง แต่เดี๋ยวผมสอดให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เอาจริงๆข้างหลังเนี่ยสามารถสอด2นิ้วได้เลยนะครับ ตอนนี้บรรทุกของไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็อัดน้ำมันหลังใหม่แล้วด้วยนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย ทรงประมาณนี้ โอเคนะครับ ใครที่สนใจสเปคตัวนี้สามารถใส่ได้กับตัว Altis ทุกรุ่นเลยนะครับ สอบถามได้เลย ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ ล้อไม่ล้นด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูล้อไม่ล้น ขอจับพวงมาลัยก่อนนะครับ อันนี้ล้อหลังนะ มาดูล้อหน้านะ ล้อตัวนี้กว้าง8 off 35กว้าง8 off 35 ล้อหุบเลยนะครับ แต่สามารถใส่ยางใหญ่ได้กว่านี้นะครับ โอเค แค่นี้ครับ บ๊ายบาย
Perfect.